วันนี้เราต้องปั่นจักรยานเพื่อมาซื้อเบอร์เกอร์ตอนดึก แต่ระหว่างทางกลับบ้านก็เจอกับเรื่องราวสุดสยอง ทางเดียวที่จะรอดคือต้องปั่นจักรยานหนี เราจะเอาชีวิตรอดแล้วกลับไปกินเบอร์เกอร์ได้ไหม ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ ใครจะอยู่ก็อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับเบอร์เกอร์ยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเบอร์เกอร์มันเปื้อนเลือดหรือเปล่าวะ
เออแปลกๆ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเบอร์เกอร์เลยเฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์นะครับเมื่อกี้เอออยู่บนจักรยานด้วย
อ่า อ่าแบงค์เบอร์เกอร์นะ
แบงค์เบอร์เกอร์พอดีว่าดึกๆมันหิวนะครับ
อ่า
เราก็เลยต้องขับจักรยานออกมาหาอะไรกินสักเล็กน้อยนะครับ
อ่าโอเค
แต่คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่สั่งแบบ ไลน์แมน
อาจจะยังไม่มีแบบแบบมันเป็นแบบชนบทไง
อ๋ออ๋อมันไกลดูดิมันมีแต่ป่าใช่ไหม
เอ อ
อุ้ยปกติอยู่ ปกติอยู่บ้านก็จะสั่งแต่ ไลน์แมน อะวันนี้วันนี้มาอยู่แบบ
อ่าฮะต่างจังหวัดหน่อย
อ่า
ชนบทอะไรเงี้ย
country country นะน้อง
แปลว่า
เออต่างจังหวัดนั่นแหละนะครับนะ
อ่าคำที่แปลว่าต่างจังหวัดนะครับ
โอเค มาแบบ <laughs> จักรยานคู่ใจ จักรยานแบบเอ้ยมองหลังได้ด้วยว่ะ
จักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปล้อหลุด
โอเคขับคนเดียวมืดๆมันก็เปล่าเปลี่ยวหัวใจเหมือนกันนะ
อ่า
เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึง เดี๋ยวลุง
ลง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 
ชนผมหรือเปล่า
อ้าวอ้าวนี่คะ
ชน เฉียดเลยทุกคน
เออ
ไปแล้ว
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 ไม่ต้องเบาเสียงละไปแล้วต่อ โอเค เราจะต้องบีบอันนี้ไปด้วยละกันกิ้ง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 
เพื่อ
เดี๋ยวมันมีรถมาชน
อ๋อ
มาตำดากเรานะครับทุกคน
อ๋อถ้ามันจะได้ยินเสียงทำไมแบบ
อ่ามันจะได้ยินเสียง ปั่นไป แล้วจะได้กลับบ้านไปกินเบอร์เกอร์
เฮ้ย
จักรยาน
จักรยานคุ้นคุ้น
เหมือนของเราแต่ไม่ใช่
เออ ใครมาทำจักรยานตกหรือเปล่าไว้หรือเปล่า
ทำไม เออถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับมา
กระเมาเหรอ
ถ้ามันยังอยู่ผมจะเอาผมจะแบกกลับบ้านแต่เดี๋ยววันนี้ขอกลับไปกินเบอร์เกอร์ก่อนนะ
<laughs> โอเค
แรงหมดแล้ว ไม่รู้จักรยานใครเราอาจจะได้ของดีทุกคนนะ
โอเค
เอาไปฝากแม่จะได้มีคนละคันอะไรแบบนี้จะได้ปั่น
อ่า
กุ้งกิ้งกันหนุ่งกันหนิงกันแม่ลูก
คุ้งกิ้งกันหนุ่มกัน
เออ
ใครมาปั่นจักรยาน
เมื่อกี้คนปั่นจักรยานเหรอ
เออเออใช่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลย
โอเคเดี๋ยวขอปั่นข้ามทางรถไฟก่อน
โอเค
เมื่อกี้มันเหมือนมีคนปั่นอยู่ข้างหน้าเรา
อ่า
อย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วทุกคน เริ่มมืดทุกคนเฮ้ยแถวนี้มันไม่มีไฟเหรอวะ
ก็
มันมืดไปอ่ะเนาะ
ก็มี มีอาจจะมีบาง
สวัสดี
ครับลุง
เจอกันอีกแล้วนะฮะ
เออเจอกันอีกแล้วนะ
ทำไมเจอลุงคนเดิม
เออเขาอาจจะหลงทางอยู่ที่นี่หรือเปล่าแบบขับไปขับมา
หรอหรือว่าเขาอาจจะออกมาซื้อเบอร์เกอร์เหมือนกันเอามาซื้อเบอร์เกอร์ให้แฟนไงอ่า
อ๋อ อื
น่ารักนะลุงคนนี้อะ
ม อ่ะ
จักรยาน คันเดิม
เออ
เพิ่มเติมคือ
มีรอยเลือด
อ้าวมีรอยเท้าด้วย ไม่ใช่แค่มีรอยเลือดอย่างเดียว
<laughs>
น่าจะมีคนบาดเจ็บ
อ่าอาจจะมีคน
เราอาจจะต้องไปช่วยเขา ช่วยคนประสบอุบัติเหตุอีกแล้วเลย
โอ้โห
ปันไป คุณอ๋อ ใช่ไหม
ใช่วันนี้ป่ะ
ใช่คนที่จักรยานเออผมมาช่วยแล้วครับ
เออพี่เป็นไรหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมเห็นว่าจักรยานของคุณน่ะมันล้มแล้วก็มีรอยเลือดอยู่คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม
อ๋อ
ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับคุณ
คุณหายไปไหนแล้ว
อุ้ยทางรถไฟอีกแล้วโอเค เดี๋ยวผมขอปั่นตามหาเขาก่อนนะ
โอเค
คืออยากจะช่วยเหลือคือเรามันจิตใจดีอะครับโอเค
เออ
ไม่เจอเลย
เออ
ทำไมหายไปไหนล่ะ
นั่นน่ะดิ
เมื่อกี้ยังเห็นกันอยู่แวบๆเอ๊ะทำไมเขาวิ่งเร็วกว่าจักรยานเหรอ
จริง
เอ๊ะป้ายเดิมอีกแล้ว เราปั่นอยู่กับที่เหรอครับทุกคน
เออหรือเราปั่นวนเหรอ
อืมทางเดิมเลย
อืม
กิ้งกิ้งไปก่อน
กระดุงกระดึง
อุ้ย มีหุ่นไลกาด้วย
ว้าว
อยากจะลงไปขอถ่ายรูป อยากจะลงไปเซลฟี่ แต่ไปก่อนดีกว่าหิวรีบกลับบ้านเดี๋ยวแม่ดุออกมาดึกแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ลุง ลุง
ลุงทำอะไร
ลุง
ลุง
เอาหัวไปโขกพวงมาลัยทำไม
ทำไม เขาอาจจะจำ
จามเหรอ
แบบเอ้ยชื่อ
ฮัดชิวฮัดชิวฮัดชิว
ฮะอาจจะแพ้
โอเค
ภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้เหรอครับลุง
อ่าใช่
ยังไงก็หายากินด้วยนะครับนะ อุ้ยแปลกๆนะทุกคน
เออ
มาเป็นภูมิแพ้อะไรตอนนี้อ่ะ ขอขอกลับบ้านแล้วกันนะไม่อยากอยู่แล้ว
เอออยากกลับบ้าน โอ้ย
โอ้โห น้ำแดง
เต็มเต็มเลย
เต็มถนนเลยอย่าบอกว่าไอ้ลุงคนเมื่อกี้ ไอ้ลุงคนเมื่อกี้มันขับชนเหรอ
เออใช่เปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ คนเจ็บยังอยู่เออแค่เจ็บใช่ไหม
เออ
ยังไม่ตุยใช่ไหมครับ โอ้รถไฟมา
มันมีรถไฟด้วย
โอเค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 เบรกก่อนเบรกก่อน เบรก โอเคเราอาจจะต้องรอให้รถไฟผ่านไปก่อนนะครับทุกคน
อ่าโอเค
อันตรายนะนี่ถ้า โอ้โห
โอ้ย
ต้องการอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มีอะไรให้ช่วยไหม
บอกได้นะฮะจะให้พาไปโรงพยาบาลไหม
มีคนเดินเข้ามา
ต้องการความช่วยเหลือเหรอ อ๋อ
เข้ามาแล้ว
โอ้รถไฟสายเลือด
โอ้
อยู่ไม่ได้
ปานเลยค่ะ
มันมันยังไง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย ทำไมมันช้าจังอะ
ไปเร็วมาก โอ๊
ว้าย
ย
โดนอีกแล้ว จักรยานล้มเลยอ้า Not yet มันไม่ใช่ เมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เฮ้ย ว้ายมันคลานมาเลยอะทุกคน
โอ้ย
ต้องรีบแล้วโอ้โห
โอ้
มีต้นไม้หล่นล้มอยู่ด้วย
ระวังค่ะว้าย
ว้าย โผล่มากลางถนนเลยอะ
โอ้ย
อยู่ไหน
เร็วๆปั่นให้เร็วที่สุด
อยู่ไหน
โอ้
ว้า
ย
ว
ไปต่อไปต่อไม่
หลังจากที่สะดุดต้นไม้ล้มมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยต้นไม้มันมาล้มอะไรเยอะแยะเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ว้า
ย
ขอโทษนะครับ
I'm so sorry
ขอกลับบ้านก่อนเบอร์เกอร์ยังอยู่
เร็วๆ
ห่วงอย่างเดียวนี่แหละห่วงเบอร์เกอร์โอ้
โอ้ มันอยากกินเบอร์เกอร์เราหรือเปล่า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำบุญใส่บาตรไปให้นะครับนะ
เออผีอยากกินเบอร์เกอร์
เดี๋ยวฝากหลวงพ่อไปให้นะครับทำบุญไป เดี๋ยว ตอนนี้เรากลับมาที่ร้านเบอร์เกอร์อีกครั้ง แต่ดูร้าน
เหมือนร้านมันปิดหรือมันล้างแล้วอ่ะ
มันล้างมันเก่าไปหมด
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
ใครจะอยู่ก็อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับเบอร์เกอร์ยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเบอร์เกอร์มันเปื้อนเลือดหรือเปล่าวะ
เออแปลกๆ ไปปันปัน โอ้โห โอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
มันเกาะหลังเลยอะ ไอหุ่นไลกาหายไป ใช่ไหมมันเคยมีนะ
ใช่ใช่
อุ้ย
เสียวหลังไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เราต้องดูข้างหลังด้วยทุกคน
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยตอนเนี้ย
ปั่นไปก่อน เออ ใกล้หรือยังอะบ้านเราอยู่ไหนอะ
เออ เออมันเลยจะถึงบ้านสักทีเนี่ย เอ
<laughs> ยังไงก็กดกระดิ่งไปก่อนแล้วกันนะครับ
อ เออกระดึงกระดึงกระดึง
อย่างน้อยมันก็ไม่
ลุง
โอ
โอ้้
แล้วใครขับน่ะ
โอ้
นั่งอย่างนั้นแล้วใครขับ
no
ไป
กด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 
ไป ไป
ไปเร็ว
ข้างหน้ามีไฟอยู่ มีไฟอยู่ผมก็
นี่
ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับทุกคน
ผมอะ
ปลอดภัยหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย รู้สึก โอ้โหจักรยานไม่อยู่
แต่มีรอยเลือด
อยู่แต่รอยเลือด ทำไงทำไง ฮะอะไรแวบๆอะไรแวบๆวะ
โอ้โห
จักรยาน
ใช่
ทำไมทำไมปั่นท่านั้นล่ะ
ถ้ายากมันถ้ายาก
ทางรถไฟทางรถไฟขอไปก่อน
เขาไปก่อนแล้วเขาไปก่อนแล้ว
ขอไปก่อน
เฮ้ยเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์
เข้าอุโมงค์เฮ้ยน่าจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วมั้งผมคิดว่า
อ่าเป็นไปได้
ไปไปไป เงียบไปแล้วอุ้ยรอดทุกคน
โอ้ยรอดสักที
รอดแล้วรอดแล้ว
แต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะเช้าแล้วหรือเปล่า
เช้าเหรอ
ใกล้แล้ว
อันนี้เหมือนเป็นสะพานอะไรไม่รู้ว่ะทุกคน
หรือเปล่า เออ
ผมว่าเราเฮ้ย เฮ้ย
อะไรขาวๆอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนมันจ้องเราอยู่อ่ะ
เหมือนเป็นหัวเหมือนเป็นลูกตาเหมือนความรู้สึกเหมือนมี
เฮ้ย โอ้
ลูกตาจ้องอยู่ข้างทางตลอดเลย
โอ้ขนลุกเลย เฮ้ยรีบปั่นไปด้วยว่ะ
อย่าบอกว่า เราไม่ได้ใกล้กลับบ้านหรือยังเนี่ย
เออมันเลยถึงบ้านน่ะ
เสียงอะไร
เสียงรถเสียงรถ ว้าลุง
อ้า ลุงครับ
ลุงโอ
อุ้ย้
ย
อุ้ยรถมีฟันด้วย
โอ้ย
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
มาแล้ว ว้าว ไปไปโอ้โอ้ โอ้ยไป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 
ซ้ายขวาเราต้องขับแบบซิกแซกหรือเปล่า
ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้
ข้างหน้าเขาบอกว่าข้างหน้าอุ้ยทำทางทุกคน
โอ้ย
อุ้ยทางไม่ดี
โอ้ยเขากำลังทำทางอยู่โอ้ยยังตามมาอีก
โอ้ย รถมัน เอ้ยอย่าพลาดตกลงไปเชียวนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยทางไม่ดีเลย
โอ้ย เออโอ้ยมันพังอะไรทางตอนนี้เนี่ยโอ้ยลุงยังตามมาอีก
แต่ลุงก็ยังโอ้ ลุงยังขับ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 อุ้ยถนนมันพังเป็นหลุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเป็นหลุมเป็น
ทำยังไงดีมันตามไม่หยุดเลยตอนนี้
เออมันตามไม่หยุดเลยอ่ะ
เลี้ยวก่อน
โห
เฮ้ยลุงผมขอโทษครับ
เออผมขอโทษครับ
หรือว่านี่จะเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นสุดท้าย
ของชีวิตเหรอ
ลุงเขาเลยโกรธไง
อ๋อ
ขับรถตามเอาเบอร์เกอร์
เออก็เป็นไปได้ ชิ้นสุดท้าย
เป็นไปได้นะโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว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 เฮ้ย
โอ้ยทุกคน
ไปไปแล้วป่ะไปแล้วป่ะ
รอดว่ะ
ไปแล้วรอดแล้ว
รอดแล้ว
สวย โอ้ย
ลุง
โอ้ย
มันทำได้แค่นี้เหรอวะ
เออโอ้ยไม่เก่งเลย
มันทำได้แค่ตามมันหลอกหลอนข้างหลัง
ไอ้
มันทำอะไรเรา หลังจากที่ หนีลุงมาได้แล้วครับทุกคน
เออ
ผมไม่แน่ใจว่าเราจะขับรถสวนกับลุงอีกหรือเปล่า
เอออุ้ยเราจะเจอเออจะเจอลุงอีกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เธอหนูเหนือเนื้อล่ะล่ะ
ทุนนั่นแหละ
แปลว่าอุโมงค์เหรอ
อ่า
เรา
โอ้เจออีกแล้ว
เฮ้ยทำไมหุ่นไล่กา
มันหันตามเรา
ใช่เลย ไปดีกว่า
ขนลุกเลย
ไปดีกว่า ไปก่อน
ผมขนลุกผมขนลุกไปทั้งตัว
มีคนปั่นจักรยาน คนใช่ไหม
คนหรือผี
คนหรือผีอะครับเซฮัลโหลกันหน่อยสิ
กดกระดิ่งนี่
เขากดตอบไหม สวัสดีครับ
ไม่ตอบเลย
สวัสดี
เฮ้ยทำไมทางมันมืดมันไม่มีไฟแล้วอะ
ฮัลโหล แบ่งกันกินเบอร์เกอร์ได้นะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งไหม มีเบอร์เกอร์อยู่ เอาไหมครับ เบอร์เกอร์ร้อนๆเลยครับ
เออ
ไม่เอาหรอเอา เฮ้ยเขาหายไปแล้วว่ะ
เออแล้วรู้สึกว่าถนนอะไฟมันแบบ
มันไม่มีไฟแล้ว
เออมันไม่ไม่มีไฟแล้วอะ
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์
อุโมงค์เยอะ
สวัสดีครับเบอร์เกอร์ยังอยู่นะ
รอบนี้อุโมงค์โคตร ยาวอะ
เอาไหมแบ่งกันนี่มีหนึ่งชิ้นคุณครับ คุณครับ คุณ
เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ ฮะ
หันหลังไง
เสียงอะไร กุ้งกิ่งกุ้งกิ่ง
อะไรอะ
จักรยานเอ้าทำไมป้ายมาอยู่ข้างบนอย่างนั้นล่ะ
เออ
เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เออ โอ้ย
ย ปั่นจักรยานแซงเราไป
โอ้ย
มาจากไหนวะ
เออ
เดี๋ยวขอก่อนขอปั่นดีๆก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ข้างหน้า
โอ้ยทำทำไมอุโมงค์มันยาวจังเลยอ่ะ
เออ มันไปไม่รู้จบสักทีอะทุกคน ฮะ อะไร อะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
หัว
โอ้ย
โอ้
ไป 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 วิ่ง
โอ้
โอ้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 
โอ้มันตามมา ทุกคนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันคือผีอะไรวะ
ผีตัวใหญ่
ผีอุโมงค์ยักษ์โอ้โห
ผีไททัน
เดี๋ยวก่อนข้างหน้า
โอ
โอ้โห้
โอ้โอ้ปั่นจักรยานกันเต็มเลย
โอ้โห ข้างหน้าก็พี่
โอ้ โอ้
ผมขอโทษถ้าผมถ้าผมถ้าผมขออนุญาตตัดหน้าหน่อยนะฮะ
ขอโทษครับขอโทษ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ทุกคน โอ้โหใครตายไปแล้วก็ตายไปแต่ผมยังไม่ตาย
โอ้เออ จังไม่อยากตายแล้วตอนเนี้ย โอ้ ไปไปไปโอ้ยโอ้ย
นี่มันอุโมงค์ผีชัดๆอ๋อขอโทษ
โอ้ยมีเพื่อน มีเพื่อนมาปั่นด้วยเต็มเลย
ใช่เหรอเพื่อนใครอ่ะ
โอ้
โอ้โหเพื่อนใครแต่ไม่ใช่เพื่อนผม
โอ้ย
ผมไม่มีเพื่อนผมเป็นคนตัวคนเดียว
โอ้ยมาเลยเลย
ผมเป็น introvert
โอ้
ผมเป็น introvert ไม่ต้องมายุ่งกับผม
อย่ามาอยู่กับผม
ไปทุกคน
โอ้
ฮือ
อะไรอ่ะเออทัวเนล่า
ฮือ ไม่รู้อุโมงค์อะไรไม่รู้อ้า
โอ้
เฮ้ย
โอ
อุ้ย้
ย
เฮ้ยมันเป็นมือเหรอทุกคน
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นมือว่ะ
ขับดีๆขับดีๆ
เป็นมือ
ขับกลางๆไว้ขับกลางๆ
ที่มัน โอเค
โอ
โอ้ยเป็นมือเต็มไปหมดเลย
้ย ระวังระวัง
มันจะมาเอาวิญญาณเราไปหรือเปล่าวะทุกคน
ผมว่าใช่เลย
เฮ้ยทำไมที่เดี๋ยว
โอ้
โอ้
ลุงยังตามมาอีก โอ้ย
เร็วกว่านี้
ไปไปไปเร็วเร็ว
ต้องเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ยไปแล้วแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ยเร็วกว่านี้ไม่ได้ กดกิ่งได้อย่างเดียว
โอ้ย
ในสถานการณ์แบบนี้ เราต้องทำยังไงครับเนี่ย
<laughs> แม่ผมผมวางจักรยานผมวิ่ง
เฮ้ย
ตามมา
เฮ้ย
ไม่รู้โฟกัสข้างหน้าก่อน
เฮ้ย โอเคโอ้โอ้โอ้
อ้าวนั่นไง
โอ้โห ผมว่าอย่าหันไปมองแล้วกัน ลุง
ไปชนผมทำไม
มันมาจากไหนวะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มาโผล่ที่ร้านเบอร์เกอร์เหมือนเดิมครับ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วคุณดู
อะไรอ่ะ
too late ทุกอย่างมันช้าไปแล้วมันสายไปแล้ว
เออ
หมายถึงอะไร
นั่นเลย
อุ้ยถนนเปลี่ยน ท้องฟ้าก็เปลี่ยน
เออ หันหลังคืออะไรอ่ะ
ข้างหลัง อุ้ย
อะไรอ่ะหลุมดำเหรอ
โอ้ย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 
โอ้
เฮ้ย อะไรเนี่ย
วิญญาณ
ไอ้วิญญาณที่เราเคยเจอที่มันเหมือนเป็นหัวคนนี่หว่า
นั่นอะวงกลมอะไรอ่ะเหมือนดวงตาป่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ ตอนนี้ผมพยายามขับประคองอยู่นะทุกคน
เฮ้ย
มันมากันสี่ตัวเลย ทำยังไงดี
ชายสีบะหมี่เกี๊ยว
อ๋อไปขายบะหมี่กันเหรอฮะ ขออนุญาตพอดีพอดีผมผมผมไม่กินไม่หิวก๋วยเตี๋ยว
อ้าวอยากกินเบอร์เกอร์
โอเคเบอร์เกอร์ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้โห
กดกิ่งไปเพื่อลดความน่ากลัวลง
ลดเหรอรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลด้เลยอ่ะ
ไม่รู ทำอะไรไม่ได้กดไปอย่างเดียว
เอ้ย
เฮ้ยมันพาเราไปไหนอะทุกคน
เออ ขับมันยาวอยู่เนี่ย
เออข้างหน้าเหมือนเป็นเนินนะคุณดูดีๆเฮ้ย
เออ
อะไรอะ
เป็น
มันคืออะไร
บัลลังก์เหรอที่นั่งเหรอ
เฮ้ยทางออกหรือเปล่า
เฮ้ยไปเร็ว
ไป เร็ว
เอ้า
เอ้า จักรยานแล้วทำไมเราลอยขึ้นอ่ะ เฮ้ย
โดนโซ่ตึงไว้
ใครอะครับ เฮ้ยคนนั้นนี่หว่า
เออ
โอ้
โอ
ยหักค้อ
ย พี่อา
เฮ้ยมาแบบธรรมดาผมก็กลัวจะแย่
เออ
เฮ้ย
พี่พาผมเข้ามิติเลยอุ้
โอ ย้เขาทำอะไรเราอะทุกคน
ย ข้างหลัง
อุ้ย
อุ้ย
อันนั้นคือเราเหรอ อ๋อคือผู้หญิงวิญญาณผู้หญิงคนนั้น เฮ้ยมันเอาวิญญาณไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยมัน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 จะกินเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้หยิบหยิบจักรยาน
วิ่ง
หยิบดิโอ้วิ่งเหรอ
วิ่งวิ่งก่อนแล้วจังหวะเดียวไม่ต้องเอาจักรยานแล้วฮูด
ไป หวบ โผล่ที่ไหน ฮะ
รถเหมือนรถ
รถ
มีเบอร์เกอร์
ถุงเบอร์เกอร์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ ผู้หญิงคนนั้น หรือว่า เป็นเราเอง ที่ขับรถชนผู้หญิงคนนั้น
เอ้า
แล้ววิญญาณก็เลยตามมาหลอกในฝันไง
โอ้แล้วไอ้คนที่ปั่นจักรยานคืออะไรอ่ะ
ก็คือผู้หญิงคนนั้นแหละเราเหมือนเรากลายเป็นผู้หญิงคนนั้นเหรอ
โอ้
อุ้ย โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ
อ่าฝากด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้ว
เจอกันครับ บ๊ายบาย
ไปกินเบอร์เกอร์ก่อนหิว
โอ้ย